กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวปิยฉัฎฐ์ วันเฉลิม สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะกรรมาธิการค่ะ สำหรับร่างมาตรา สามสิบ ซึ่งเป็นเรื่องของการรับฟังพยานหลักฐานนะคะ คือเนื่องจากว่าในการ คือก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด แล้วก็ในเรื่องของการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมนะคะ คือมีเนื่องจากในกระบวนการยุติธรรมมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่หลายหน่วยงานด้วยกัน เพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานควรยึดหลักประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเป็นแนวทางเดียวกัน การที่มาตรา สามสิบ เนี่ยค่ะ ถ้าถ้าเห็นในร่างมาตรา สามสิบ นะคะ เป็นการตัดพยาน คือพยานที่ได้มาโดยการกระทำความผิดตามร่างพระราชบัญญัตินี้เนี่ยห้ามไม่ให้ศาลรับฟัง การตัดพยานในลักษณะเช่นนี้เนี่ยถ้าจะเทียบกับ ตัวประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง เนี่ยยังมีบทบัญญัติยกเว้นไว้ว่า แต่ถ้าหากว่าพยานหลักฐานที่ได้มาในลักษณะเช่นนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินความยุติธรรมก็ให้สามารถรับฟังได้ แต่การที่ร่างมาตรา สามสิบ เขียนไว้โดยเป็นการตัดพยานโดยเด็ดขาดแบบนี้เนี่ยค่ะ เท่ากับว่าเป็นการเคร่งครัด และก็เข้มงวดมากไปกว่ามาตรฐานการรับฟังพยานหลักฐานตามกฎหมายลักษณะพยานทั้งระบบ ด้วยเหตุนี้กรรมาธิการก็เลยมีความเห็นว่าควรที่ต้องตัดออก แล้วก็โดยสามารถที่จะใช้หลักการตามแนวทางของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง ได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ